สวัสดีครับ Film Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง 4 สิ่งที่จะทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน โอเค ก่อนอื่นเลย คุณรู้ไหมว่าการอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เลยนะ จริงๆเอาผมไม่ได้โกหกนะเนี่ย ผมพูดเรื่องจริง การที่คุณอยู่กับปัจจุบันอ่ะ คุณจะสำเร็จในทุกๆเรื่องในชีวิต ถ้าคุณทำได้อ่ะ เพราะคุณจะรู้ว่าการอยู่ปัจจุบันอ่ะ คุณทำอะไรแล้วมันออกมาดีที่สุด นั่นแหละ มันจะยิ่งทำให้คุณไปถึงความประสบความสำเร็จเร็ว คนส่วนใหญ่ ขอโทษครับ คนส่วนใหญ่อยู่กับอะไรฮะ เศร้า กังวล ถ้าการที่คุณเศร้าเนี่ย มันหมายความว่าคุณหมกมุ่นกับอดีต นึกถึงสิ่งอดีตอะไรก็ตามที่คุณทำพลาดมาทั้งหมดอ่ะ นั่นแหละ คุณก็อยู่กับอดีต คุณก็เอาแต่คิดถึงมัน นั่งร้องห่มร้องไห้ คนส่วนมากก็เป็นเหมือนแบบนี้เยอะ หรืออีกกลุ่มนึงก็จะกังวลเครียด ไม่อยู่กับปัจจุบัน กลัวว่าอนาคตจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น กลัวว่าพอมันเกิดเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วเขาก็กังวลว่าเขาจะต้องซวยแน่ๆเลย เรื่องนั้นยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าคุณมีความสงบในจิตใจ นั่นเท่ากับว่าคุณอยู่ในปัจจุบัน โอเคไหมครับ ถ้าคุณเศร้า มันหมายความว่าคุณอยู่กับอดีต ถ้าคุณกังวล หมายความว่าคุณอยู่กับอนาคต แต่ถ้าคุณสงบ มันหมายความว่าคุณอยู่กับปัจจุบัน โอเค และนี่ก็เป็น4สิ่งที่จะทำให้คุณช่วย ที่จะช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้นนะครับผม ข้อแรกนะครับ คุณรู้เอาไว้ว่า1ปีเนี่ย มันมีอยู่แค่2วันครับ วันแรกคือวันที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเมื่อวาน และอีกวันหนึ่งคือวันที่คุณสามารถทำอะไรได้ นั่นก็คือวันนี้ตอนนี้ เข้าใจความหมายนี้ไหมครับ วันที่คุณทำอะไรไม่ได้แล้ว นึกให้ตายยังไงก็ไม่สามารถแก้ไขมันได้ และอีกในไม่ช้า วันนี้ที่คุณสามารถทำอะไรได้ ก็จะกลายเป็นเมื่อวานที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว เพราะฉะนั้น คุณควรโฟกัสในวันที่คุณสามารถทำอะไรได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดออกจากโฟล์แบบว่าตอนนี้คิดอะไรไม่ออก คิดถึงเหตุ คิดถึงข้อนี้เอาไว้นะครับ ข้อแรก มีอยู่แค่2วันในชีวิตคุณ วันที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้ กับวันที่คุณสามารถทำได้ ซึ่งนั่นก็คือเมื่อวานกับวันนี้ เอาไปคิดนะฮะ มันจะช่วยทำให้คุณแบบมีกำลังใจที่จะแบบว่าอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้นนะครับ 2 ยิ่งคุณขอบคุณเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาชีวิตมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเท่านั้นครับ คุณขอบคุณอดีตทุกสรรพสิ่งเลยไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องแย่ไม่ว่าคุณจะทำพลาดหรือว่าคุณทำดีอะไรก็ตามคุณขอบคุณมันให้หมดแบบว่า ขอบคุณนะเพราะเหตุการณ์ทั้งหมดมันส่งมาถึงตัวฉันในวันนี้ทำให้ฉัน ได้ลงมือทำอะไรบางอย่างในวันนี้ให้ที่ฉันประสบความสำเร็จในวันนี้ที่ฉันได้ลุกออกมาทำอะไรบางอย่างในวันนี้ที่ฉันได้ออกมาหาคลิปดีๆฟังเพื่อปลุกกำลังใจตัวเองในวันนี้นั่นคือผลที่มาจากอดีตทั้งหมดขอบคุณครับ การขอบคุณจะช่วยให้คุณนึกถึงปัจจุบันได้ดีขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อหนึ่งนะลองนำไปใช้กันดู ต่อไปนะครับข้อที่3มีความสุขในชีวิต โอเคมีความสุขในชีวิต ไปทำอะไรก็ได้ที่มีความสุขกับ1อ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขในการทำไม่ใช่เครียดเพื่อที่จะทำมันนะฮะมีความสุข ถ้ายกตัวอย่างได้ง่ายๆเลยก็คือการออกกำลังกายฮะถ้าคุณสังเกตการออกกำลังกายเนี่ยหลังจากที่คุณได้ออกกำลังกายเสร็จคุณจะมีความสุขภูมิใจตัวเองเล็กๆน้อยๆฮะคุณจะมีความสุขจริงๆนะเพราะผมลองเทสกับตัวเองแล้วหลังจากที่เราได้ออกกำลังกายพอออกเสร็จแล้วอะหลังจากที่มันเหนื่อยที่มันผ่านจุดที่มันแบบที่มันล้ากล้ามเนื้อที่มันเหนื่อยมาแล้วอะพอเราทำได้เราจะรู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยวันนี้เราได้ทำอะไรที่มันมีประโยชน์ทำเพื่อร่างกายของตัวเราเองอะมันทำให้เรามีความสุขครับแล้ววินาทีนั้นคุณก็จะอยู่กับปัจจุบันด้วยแล้วมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆนะครับ โอเค ต่อไปครับวิธีที่4วิธีสุดท้ายวิธีที่4ก็คือ ปล่อยวางแล้วก็รีเซ็ตสมองของตัวเองครับ คือในเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณฟุ้งซ่านคุณกังวลคุณหยุดอะไรไม่ได้แล้ว shutdown ทุกอย่างครับวินาทีนี้ นอนก็ได้นะครับนอนก็เป็นวิธีที่ใช้ได้แต่ส่วนใหญ่นอนผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันยังไม่ได้ reset หมดซะทีเดียวจิตใต้สำนึกคุณยังนึกถึงความกังวลอยู่คุณต้องรู้สึกปล่อยวางทำสมาธิผมแนะนำก็คือลองฟังดนตรีเพราะๆนะครับหาดนตรีเพราะๆฟังอะไรสักอย่างนึงอย่างตัวผมเนี่ยจะชอบฟังซาวด์แทร็กที่แบบคุณลองเขียนคำว่า relax music เป็นดนตรี relax ทั้งหลายแหล่คุณลองไปพิมพ์อย่างเงี้ยใน YouTube นะครับคุณจะค้นพบดนตรีที่มันทำให้คุณสร้างความสุขได้มากมาย แล้วให้คุณคิดว่าวินาทีช่วงวินาทีเนี้ยคุณจะไม่คิดสิ่งใดในทั้งสิ้นคุณ หลุดพ้นจากทุกอย่างนะตอนเนี้ยคุณมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางทำสมาธิครับ วิธีนี้ก็ช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันและสร้างความสุขในตัวเองได้ ซึ่งมันเป็นวิธีเอาตรงถ้าเทียบกับทุกวิธีทั้งหมดอะวิธีที่4ถ้าคุณสามารถทำได้อะคุณทำได้ทุกวิธีเลย เพราะมันจริงๆการเข้าสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้าผมพูดตรงๆอะขนาดตัวผม ก็ ยังต้องใช้เวลาในการทำสมาธิระดับหนึ่งนะฮะยังไม่ถึงกับขั้นเก่งอะไรแบบนั้น แต่ถ้าคุณสามารถทำได้และฝึกฝนมันบ่อยๆ คุณก็จะทำได้แน่นอน ถ้าคุณทำข้อที่4ได้เนี่ยข้อ1 2 3ทำได้เหมือนกันครับ ไม่ยากเหมือนกัน นะครับผมและนี่ก็คือ4สิ่งนะครับที่จะทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน การที่คุณอยู่กับปัจจุบันผมก็บอกคุณไปแล้วนะว่ามันจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่มันดีขึ้นแน่นอน นะครับผมการันตียังไงก็ดีขึ้น เพราะคุณไม่ได้ไปเสียเวลาชีวิตกับสิ่งที่คุณทำอะไรไม่ได้ คุณกังวล คุณทำงานยังไม่มีความสุขเลยตอนนี้ แต่คุณกังวลว่าอนาคตจะเกิดเรื่องซวยกับคุณ มันก็ทำให้คุณแบบทำงานได้ไม่มีความสุข ทำงานได้ไม่เต็มที่ ร่างกายของคุณหลั่งสารอะไรต่างๆนานาสร้างความเครียดป่วย เป็นโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นหยุดคิดกับมันนะครับผม ขอให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม